เดี๋ยวเรามาดูรอยยิ้มของชาวนากันหน่อยนะคะ จุ๋มลุยเองค่ะจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้อยเอ็ดไปดูชีวิตของชาวนาเราเรียนตั้งแต่เด็ก ชาวนาคืออาชีพที่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเพราะต้องก้มลงไปดำนานะหลังก็สู้ฟ้าปลูกข้าวให้เรากินค่ะข้าวทุกเม็ดนี่ถ้าใครเคยไปดำนาจะรู้เลยว่าโอ้โหแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดมันได้มายากเหลือเกินนะคะ ที่แห่งหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าทุ่งกุลาร้องไห้ หลายคนพอไปดูชื่อแสดงว่าทุ่งแห่งนี้เนี่ย มันต้องมีคนร้องไห้แหละเพราะอะไรมันแห้งแล้งเหลือเกินค่ะแต่ว่าเวลาผ่านไปนะคะชาวนาวันนี้เนี่ยเขาบอกยิ้มได้แล้วที่ทุ่งกุลาร้องไห้ต้องเป็นทุ่งกุลายิ้มได้ <laughs> เขาบอกว่ามีลูกหลานชาวนาจิตอาสาไปช่วยพลิกฟื้นความทุกข์ในอดีตให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะมีความสุขแค่ไหนพี่จุ๋มของเราก็ลุยเองค่ะดังนั้นติดตามกันเลยจุ๋มลุยเองค่ะ
ไม่มีแล้วครับทุ่งกุลาร้องไห้มีแต่ทุ่งกุลาหัวเราะเนี่ยนะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๋มยืนอยู่บนแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ถ้าพูดถึงจังหวัดร้อยเอ็ดหลายท่านก็คงจะนึกถึงทุ่งกุลาร้องไห้และสายพันธุ์ข้าวของทุ่งนี้ใช่ไหมคะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาชาวนาเสียน้ำตาไม่รู้กี่หนต่อกี่หนเสียหายไม่รู้ต่อกี่ครั้งและกี่ครั้งกว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวแต่ละเมล็ดแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทุ่งกุลาร้องไห้ไม่ร้องไห้อย่างที่คิดแล้วนะคะเกิดอะไรขึ้นกับทุ่งแห่งนี้จุ๋มลุยเองลงพื้นที่วันนี้ค่ะไปหาคำตอบพร้อมๆกับจุ๋มนะคะแต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มันเสียวมากค่ะ เดี๋ยวไปหาคำตอบด้วยกันนะคะช่วยมาดึงทีได้ไหมคะโอ้โห มันสูงเหลือเกินค่ะแลนด์มาร์คแห่งใหม่โอ้ยขอบคุณค่ะน้องค่ะโอ้โห ขาแข็งไปหมดเลยค่ะ ขึ้นชื่อว่าทุ่งกุลาร้องไห้ใครๆต้องรู้จักเพราะเป็นแหล่งกำเนิดของข้าวหอมมะลิพันธุ์คุณภาพหุงทีหอมกันไป7บ้าน8บ้านแต่ใครจะรู้เบื้องหลังของความอร่อยคนที่ปลูกข้าวที่ทุ่งกุลาร้องไห้จะต้องทุกข์ประทมขนาดไหนกว่าจะได้มาเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้แต่ละเมล็ด ชีวิตของชาวนาเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
โอ้ถ้าพูดเรื่องชีวิตชาวนาแล้วลำบากลำบนเหลือเกินครับถ้าฝนไม่ตกก็แล้ง
ค่ะ
ถ้าถึงตกก็ท่วม
โอ้
แต่ก่อนทุ่งกุลามันแล้งกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เขายังมีฝนเทียมช่วยบ้าง
เงินทองนี่ได้เป็นกอบเป็นกำไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี โดยมากจะรายได้น้อย
อื
บางทีก็ได้ อพยพไปทำรับงานรับจ้างนะครับไปทุกอย่างนะครับถอนมันมั่งไปตัดอ้อยมั่งไปแบกปุ๋ยมั่งครับแต่ก่อนลำบากจริงๆนะครับช่วงก่อนก็ บางคนก็พัดลูกพัดเมียนะครับไป
นี่เป็นเสียงสะท้อนของชาวนาในทุ่งกุลาร้องไห้แต่ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่มีกลุ่มลูกชาวบ้านหลานชาวนาที่เล็งเห็นความลำบากความเหนื่อยยากของชาวนาเห็นตั้งแต่รุ่นปู่ย่ารุ่นตายายจนมาถึงปัจจุบันด้วยการที่ชาวนาได้เดินผิดที่หันไปใช้สารเคมีเปลืองทั้งปุ๋ยเปลืองทั้งยาผลผลิตได้มาไม่ดีเท่าที่ควรจึงพลิกฟื้นผืนนาใหม่ในทุ่งกุลาร้องไห้เป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่รวมกลุ่มชาวนาทำข้าวปลอดสารเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ มีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้แบบว่ามาคุกเขาแล้วก็ช่วยเหลือชาวนาจริงๆจังๆขนาดนี้คะ
จริงๆเป็นลูกชาวนา
ค่ะ
เราคิดว่าเราอยู่ตรงนี้มานานเราเห็นตั้งแต่ข้าวกิโลละ5
ค่ะ
บาท
อืม
จนกระทั่งโตขึ้นทำงานเป็นข้าราชการ
ค่ะ
C6 C7 C8 ก็เอาข้าวเขายัง10 บาท
อืม
มันก็เป็นคำถามว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราไม่ไปไม่มาสักที
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้าวมันเป็นกลไกราคาที่มันขึ้นอยู่กับบุคคลอื่นเราจะทำยังไงให้วิถีชีวิตบ้านเราดีขึ้นนะคะ
อืม อืม โอ้ย
หลักๆคำเดียวที่แบบอยู่ในใจคือ Think Right Think Thailand
อืม ค่ะ
คิดถึงข้าวคิดถึงประเทศไทย
เออ
แล้วทำไมชาวนาไทยยากจน
อืมเนี่ย
เนี่ยมีคำถามเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยเวลาเราไปญี่ปุ่นทำไมชาวนาญี่ปุ่นเป็นหลอดแลนด์มันเปรียบเทียบตลอดอ้ย่างฝรั่งเศสเนี่ยแบบเหมือนเขาปลูกองุ่นทำไวน์คนปลูกองุ่นก็รวยแล้วบ้านเราเป็นกระดูกสันหลังของชาติแต่กลายเป็นว่าเป็นชนชั้นล่างเลยอันนี้คือโจทย์ในใจตัวเองมัน
โอ ค่ะ ก็นี่ไงพี่จุ๋มก็สงสัยอุ้ยอู่ข้าวอู่น้ำเมืองไทยไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่าทำไมชาวนายากจนยากจนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ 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 มันเป็นกลไกราคามันข้าวมันเป็นเรื่องปกติจนหลายคนเข้าใจว่ามันเป็นวิถีแล้วมันต้องเป็นไปแบบนี้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าเอ้ยเรามีองค์ความรู้บ้างเรารู้กลไกราคาอยู่เรารู้แนวทาง
ค่ะ ค่ะ
แล้วสองพอเรามีความรู้ที่จะพัฒนาบ้านเมืองได้เนี่ยก็เอากลับมาทำซะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลาออกจากราชการเลยมาเพื่อทำนาย้ำนะคะเพื่อทำนา
อืม
ลาออกมามีสองเรื่องอันแรกคือพาลูกหลานทำนาออร์แกนิก
อืม
อันที่สองขอเดินสายทั่วโลกเพื่อไปหาตลาดให้เจอกับสองเอาเทคโนโลยีต่างๆทั่วโลกเนี่ยมาที่นี่แล้วพัฒนาบ้านเมืองตัวเอง
ค่ะ หลังจากกลุ่มกอระได้ยื่นมือเข้ามาช่วยจนเป็นผลสำเร็จชาวนาได้ลืมตาอ้าปากได้มากกว่าเดิม
พอคุณอาเข้ามานะครับมา ประสานกับทางกลุ่มแกก็ว่ามีตลาดออร์แกนิกเนี่ยครับตลาดสากลนะครับที่ว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรครับช่วยเหลือชาวนาได้โดยที่ราคาเราสามารถที่จะกำหนดเองได้อย่างนี้ไหมครับ
อือฮึ ค่ะ
และก็แกก็ทำจริงๆครับ
หลังจากที่คุณนาจิตอาสานี้เขาลงมาช่วยเนี่ย ดีขึ้นบ้างไหมชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนาค่ะ
พอช่วงนี้รู้สึกว่าดีขึ้นทาง หน่วยของเกษตร
คุณนะ ค่ะ
ของกอระเดี๋ยวนี้เขาจะมาช่วยเรื่องทำข้าวพวกข้าวอินทรีย์ผลิตข้าวอินทรีย์แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นถามว่าทุ่งกุลาดีขึ้นไหมดีขึ้นเพราะได้ข้าวปลอดสารทำข้าวปลอดสารกินข้าวก็หอมขึ้นข้าวหอมตรงนี้พอไอออกนี่เดินอยู่ไหนก็โอ้อยากกินข้าวแล้วกินข้าวหอมมาแล้วข้าวหอมเดี๋ยวนี้ผม
ค่ะ งั้นแสดงว่าตอนนี้ชาวนาไม่ได้เป็นทุ่งกุลาร้องไห้แล้ว
ไม่มีแล้วครับทุ่งกุลาร้องไห้มีแต่ทุ่งกุลาหัวเราะเดี๋ยวนี้
สุดยอดค่ะ ได้ยินอย่างนี้จุ๋มก็ชื่นใจกระดูกสันหลังของชาติคือรอยต่อที่สำคัญของประเทศวันนี้เราได้ข้าวสายพันธุ์ดีที่ปลอดสารได้ทั้งความอร่อยได้ทั้งสุขภาพและชาวนายังได้รายได้ที่มั่นคงข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ไม่ใช่แค่ข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงอย่างเดียวแต่คือหน้าตาของประเทศไทยที่ได้ส่งไปขายในต่างถิ่นต่างแดนเป็นตัวแทนอาหารของไทยที่มีคุณภาพปลอดสารเคมีจนเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศเพราะข้าวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ทุ่งกุลายิ้มหัวเราะค่ะ โคสพรพึ่งพันธ์อนุกูลยางนอกถ่ายภาพนพขวัญนาคนวลรายงานและทั้งหมดนี้ในจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.คุณประสิทธิ์เจียวกกประธานโครงการคืนคุณแผ่นดินสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศูนย์ช่วยเหลือสังคม1300
เอาละค่ะ ทุ่งกุลาร้องไห้ต้องเป็นทุ่งกุลาร้องเพลงอารมณ์ดีถึงจะร้องเพลงนะคะ